การถ่ายทอดลักษณะนะคะจากพ่อแม่ไปสู่ลูกนะคะ อันนี้ก็จะมีการถ่ายทอดลักษณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีผิวลักษณะเส้นผมหนังตาใบหูนะคะ สันจมูก การมีลักยิ้มนะคะ อันนี้ก็จะถ่ายทอดจากรุ่นที่หนึ่งไปสู่รุ่นที่อีกรุ่นหนึ่งนะคะ เรียกว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมค่ะ ในรูปนะคะก็คือพ่อม้าแม่ม้าใช่ไหมคะ ก็มีลักษณะเด่นๆรวมกันแล้วก็ถ่ายทอดมาสู่รุ่นลูกนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะนะคะ ลักษณะเด่นและลักษณะด้อยนะคะ ซึ่งมันก็คือลักษณะที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะ โดยลักษณะเด่นเนี่ยจะถ่ายทอดสู่รุ่นลูกนะคะ แต่ลักษณะด้อยจะถ่ายทอดสู่รุ่นหลานนะคะ ส่วนลักษณะแปรผันนะคะ ก็คือลักษณะที่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตรุ่นที่ผ่านมานะคะ แต่สามารถถ่ายทอดไปสู่รุ่นต่างๆได้นะคะ ซึ่งลูกเนี่ยจะได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่นะคะ พ่อก็จะได้รับการถ่ายทอดลักษณะจากปู่ย่านะคะ แล้วก็แม่นะคะจะได้รับการถ่ายทอดลักษณะจากตายายนะคะ แต่ลักษณะที่ไม่ได้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ เช่นโรคบางโรคลักษณะบางบางลักษณะนะคะ เช่น ลายมือลายมือที่เขียนหนังสืออย่างเงี้ย หรือว่า ลายที่อยู่บนฝ่ามือของเรานะคะ ลายนิ้วมืออย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ถ่ายทอดไปสู่รุ่น ลูกนะคะ โรคหวัดเนี่ยไม่ถ่ายทอดนะคะ นะคะ โรคไข้เลือดออกอย่างเงี้ยไม่ได้ถ่ายทอดนะคะ ซึ่งข้อสอบเนี่ยเขาก็จะถามบ่อยว่าลักษณะใดที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะ โรคใดที่ไม่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะ อันนี้ก็จะมีถามบ่อยนะคะ น้องๆก็ต้องจำให้ได้นะคะ เพื่อที่จะทำข้อสอบได้ดีค่ะ วันนี้พี่คิดซี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ